ดึงดูดความโชคดีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่เข้าใจกฎจักรวาล ห้า ข้อนี้ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันโชคดีตลอดเวลา พิมพ์คำนี้มานะครับ และความลับข้อที่หนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือทุกอย่างอุดมสมบูรณ์มีมากพอสำหรับคนทุกคน ตั้งใจฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ ทุกอย่างในจักรวาลนี้นะครับ มันมีมากพอสำหรับคนทุกคน มันอุดมสมบูรณ์ มันมั่งคั่ง ทุกสิ่งในจักรวาลนี้มั่งคั่ง เหลือเฟือ มั่งมี abundance ทุกอย่างมีแบบมากพอ ทุกอย่างมีแบบมากล้น ทุกสิ่งในจักรวาลนี้นะครับ มีมากพอ มีเกินพอสำหรับคนทุกคน เพราะฉะนั้น อย่าคิดถึงความขาดแคลน อย่าเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขาดแคลน ให้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ มันมั่งคั่ง มันเหลือเฟือ มันอุดมสมบูรณ์ จักรวาลนี้มีทุกสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนในโลกใบนี้นะครับ ขอให้คุณมองเห็นแต่ความมั่งคั่ง มองเห็นแต่ความมั่งมี มองเห็นแต่ความอุดมสมบูรณ์ แล้วชีวิตของคุณจะเป็นแบบนั้น ชีวิตของคุณจะมั่งคั่ง มั่งมี อุดมสมบูรณ์ และความลับที่สองก็คือ เมื่อบางเรื่องไม่เป็นดั่งใจคิด ให้คิดเลยว่าฉันจะเจอเรื่องที่ดีกว่าเดิม ฉันจะเจอเรื่องที่สุดยอดมากกว่าเดิม วันนี้นะครับ ถ้าบางสิ่งบางอย่างหรือบางเรื่องมันไม่เป็นดั่งใจคุณคิด ให้คุณคิดเลยว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิม คุณจะเจอความโชคดี คุณจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม ขอให้คุณนะครับ รู้สึกอยู่เสมอว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีงาม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าวันนี้คุณตกงาน คุณไม่มีงานทำ ขอให้คุณนะครับ คิดเลยว่าคุณกำลังจะได้ทำงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณกำลังจะได้ทำธุรกิจใหม่ที่มีรายได้มากกว่าเดิม ให้คุณนะครับ คิดถึงสิ่งดีงามที่คุณจะได้รับ หรือวันนี้คุณมีปัญหาครอบครัว คุณหย่าร้างกับสามี คุณหย่าร้างกับภรรยาของคุณนะครับ ขอให้คุณคิดเลยว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นมากกว่าเดิม สิบ เท่า คุณจะเจอคนที่ใช่มากกว่าเดิม สิบ เท่า ให้คุณนะครับ คิดถึงสิ่งดีงามในชีวิต เพราะบางคนนะครับเขาไม่สามารถคิดสิ่งที่ดีกว่าเดิมได้เขาไม่สามารถคิดด้านบวกได้เวลาบางสิ่งบางอย่างนะครับเกิดขึ้นกับชีวิตเขา เขาก็รู้สึกแย่รู้สึกทุกข์ใจเศร้าใจทรมานใจและเขาก็จมจ่อมอยู่กับสิ่งนั้นผลสุดท้ายชีวิตของเขาเป็นเหมือนเดิมและแย่ลงและแย่ลง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอเรื่องราวบางอย่างนะครับที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณให้คุณคิดไปก่อนล่วงหน้าเลยว่าคุณโชคดีมากคุณกำลังจะได้รางวัลชิ้นใหญ่คุณกำลังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นสิบเท่าให้คุณนะครับคิดในด้านดี และความลับที่สามในวันนี้นะครับเมื่อคุณเอาชนะบททดสอบของจักรวาลไปได้ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ที่ดีกว่าเดิมคุณจะมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นขอให้คุณนะครับ ผ่านบททดสอบของจักรวาลให้ได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับบางคนเนี่ยเขาเป็นหนี้สินบางคนเป็นหนี้สองแสนบางคนเป็นหนี้สองล้านบางคนเป็นหนี้ยี่สิบล้านแล้วบางคนนะครับเขาไม่สามารถเอาชนะบททดสอบนี้ได้เขาจึงเป็นหนี้ต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนี้สินและคุณสามารถเอาชนะหนี้สินของคุณได้คุณสามารถปลดหนี้ของคุณได้คุณสามารถใช้หนี้ของคุณได้หมดนะครับมันแปลว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าเดิมคุณจะได้รับรางวัลจากจักรวาลชีวิตของคุณจะดีขึ้นเพราะคุณสามารถแก้ไขบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณได้ เพราะบางคนนะครับเขาไม่สามารถผ่านบททดสอบเรื่องหนี้สินไปได้ชีวิตของเขาจึงเป็นแบบเดิมชีวิตของเขาจึงได้ผลลัพธ์แบบเดิมเขาจึงติดหนี้ไปเรื่อยๆเพราะเขาไม่สามารถจัดการกับสิ่งนั้นได้เขาไม่ผ่านบททดสอบ และ Krusabai บอกเลยนะว่าคนสำเร็จหลายๆคนเศรษฐีหลายๆคนนะครับเขาผ่านบททดสอบนี้เขาเคยเป็นหนี้มาก่อนบางคนเนี่ยเป็นหนี้หนึ่งล้านบางคนเป็นหนี้สิบล้านแต่เขาสามารถแก้ไขสิ่งนี้ได้เขาจึงรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นบางคนครับจากเป็นหนี้สิบล้านกลายเป็นมีเงินเก็บร้อยล้านทำธุรกิจสำเร็จร้อยล้าน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราผ่านบททดสอบของจักรวาลไปได้เราจะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมเราจะได้รับโอกาสที่ดีมากกว่าเดิม และความลับที่สี่สำหรับวันนี้ก็คือให้ใช้พลังแห่งการเลือก เลือกทำบางสิ่งที่น่าสนใจกว่าบางสิ่ง ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ คีย์นี้คือคีย์เปลี่ยนชีวิตขอให้คุณนะครับ ตั้งใจฟังให้ดี วันนี้ถ้าคุณสามารถเลือกได้นะครับ จงเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ จงเลือกสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยตื่นเต้นมากกว่าเดิม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อะไรทำให้คุณมีความสุขมากกว่ากันณขณะนั้นอย่างเช่น ฉันจะไปกินข้าวกับครอบครัว หรือฉันจะเล่นเกมขอให้คุณนะครับ เลือกทำในสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากกว่า มีความท้าทายมากกว่า บางคนอาจจะเลือกเล่นเกมที่ตัวเองชอบ ในขณะที่บางคนอาจจะเลือกพาครอบครัวไปกินข้าวนอกบ้าน ขอให้คุณนะครับใช้พลังแห่งการเลือกของคุณ เลือกบางสิ่งบางอย่างที่น่าตื่นเต้นมากกว่า ในชีวิตของคุณนะครับ มันจะมีจุดในการเลือกว่าคุณจะเลือกอะไร ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้ถ้าให้คุณเลือกระหว่างอ่านหนังสืออยู่กับบ้าน หรือไปดูหนังที่คุณชอบ คุณจะเลือกอะไร อะไรน่าตื่นเต้นมากกว่ากัน อะไรดีมากกว่ากันสำหรับคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คุณเป็นคนเลือกเอง และคุณเป็นคนตัดสินใจ การทำธุรกิจก็เหมือนกันนะครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำธุรกิจแบบไหน คุณจะขายสินค้าอะไร คุณจะขายได้กำไรเท่าไหร่ คุณสามารถเลือกได้ คุณสามารถเลือกสินค้าได้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ บางคนเนี่ยเขาเลือกสินค้ากำไรชิ้นละร้อย ในขณะที่บางคนนะครับ เลือกขายสินค้ากำไรชิ้นละ หนึ่งพัน บาท และขอให้คุณลองนึกดูนะครับว่าสินค้าที่กำไรไม่สูงมากกับสินค้าที่กำไรสูง คุณจะเลือกแบบไหนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณ คุณสามารถเลือกได้เสมอ คีย์สำคัญก็คือจงเลือกบางสิ่งที่น่าสนใจกว่าบางสิ่งนะครับ อะไรก็ตามที่ทำให้คุณเนี่ยตื่นเต้นมากกว่าเดิม มีความสุขมากกว่าเดิม จงเลือกสิ่งนั้น และความลับที่ห้าก็คือจงอยู่ในโฟลว์ของความสุข อย่าอยู่ในโฟลว์ของความยากลำบาก ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ ขอให้คุณอยู่ในโฟลว์ของความสุข ความเบิกบาน ความง่าย ความสบาย อย่าอยู่ในโฟลว์ของความยากลำบาก ต่อสู้ดิ้นรน ชีวิตเหนื่อย ชีวิตหนักนะครับ อย่าเลือกอยู่ในโฟลว์ลำบาก เพราะบางคนนะครับเขาจะเลือกอยู่ในโฟลว์ต่อสู้ดิ้นรนชีวิตของเขาจึงต่อสู้ตลอดเวลา ดิ้นรนตลอดเวลาเพราะเขาเลือกอยู่ในโฟลว์นั้นเองแต่ถ้าวันนี้นะครับคุณเลือกอยู่ในโฟลว์แห่งความสำเร็จอยู่ในโฟลว์แห่งความสุขความเบิกบานชีวิตของคุณจะเป็นแบบนั้นคุณจะสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆชีวิตของคุณจะมีความสุขความเบิกบาน คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าวันนี้คุณจะใช้ชีวิตสำเร็จแบบสบายหรือคุณจะใช้ชีวิตแบบสำเร็จแบบยากลำบากต่อสู้ดิ้นรน คุณสามารถเลือกได้เพราะคุณเป็นผู้เลือก แล้วถ้าวันนี้นะครับคุณเข้าใจกฎจักรวาลห้าข้อนี้นะครับคุณจะโชคดีเพิ่มมากขึ้นคุณจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตหรือดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตทุกวันนะครับอย่าลืมไปสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้ คอร์สสี่วิชากฎแรงดึงดูดขั้นสูง ใครก็ตามนะครับที่เรียนคอร์สเรียนนี้นะครับเขาจะสามารถดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตได้ Krusabai จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับมีนักเรียนท่านหนึ่งนะครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นักเรียนท่านนี้นะครับทำงานอยู่ต่างประเทศและเขานะครับส่งข้อความมาบอก Krusabai ว่าเขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จริงๆแล้วนะครับเขาสมัครเรียนหลายคอร์สเรียนนะครับแต่หนึ่งในคอร์สเรียนที่เขาสมัครเรียนนะครับคือคอร์สเรียนนี้มันคือคอร์สเรียนในการดึงดูดเงิน คุณจะได้เรียนรู้เรื่อง Money Attraction เคล็ดลับดึงดูดเงินได้ทุกวันแบบอับราฮัม ฮิกส์ ใครก็ตามนะครับที่ใช้เคล็ดลับนี้นะครับเขาจะสามารถดึงดูดเงินได้ทุกวันทุกวันทุกวัน และคุณจะได้เรียนรู้เรื่องเคล็ดลับการสร้างเงินล้านอย่างรวดเร็วแบบดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา เรื่องนี้นะครับดอกเตอร์โจเขายืนยันเลยนะครับว่าถ้าคุณใช้เคล็ดลับนี้หรือเปลี่ยนสิ่งนี้ในชีวิตของคุณนะครับคุณจะสามารถสร้างเงินล้านได้อย่างรวดเร็วและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับลูกศิษย์ Krusabai หลายๆคนนะครับเขาบอกว่าเขาสร้างเงินล้านได้อย่างรวดเร็ว และคุณจะได้เรียนรู้เรื่องวิชาจิตเนรมิตเงินล้านเคล็ดลับการดึงดูดเงินที่ได้ผลเร็วที่สุดแบบเนวิล ก็อดดาร์ด ในบทเรียนนี้นะครับจะบอกเคล็ดลับในการดึงดูดเงินที่ได้ผลลัพธ์เร็วที่สุดนะครับคุณสามารถดึงดูดเงินอย่างรวดเร็วได้ และคุณจะได้เรียนรู้เรื่องหนึ่งความลับสุดยอดของผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกการดึงดูดเงินขั้นสูงคุณจะได้นั่งมองดูเงินเข้าบัญชีทุกวัน มีลูกศิษย์ Krusabai หลายๆคนนะครับใช้เคล็ดลับนี้ในการดึงดูดเงินนะครับเงินหลั่งไหลเข้าบัญชีเขาทุกวันทุกวันทุกวันและมีบางท่านนะครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่างที่ Krusabai บอกไปก่อนหน้านี้ สำหรับใครนะครับที่ต้องการสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจมาได้เลยหรือจะทัก inbox มาที่เพจ Facebook Krusabai ก็ได้นั่นก็คือเพจเพจนี้ หรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ Krusabai ปักลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้คุณสามารถทักลิงก์มาสมัครเรียนได้เลยเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษ ตอนนี้นะครับราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้นใครสนใจสมัครเรียนนะครับสามารถทักมาหา Krusabai ได้เลย และสำหรับใครนะครับที่สมัครเรียนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สเรียนวันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ